สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NCC วันนี้ผมก็จะมารีวิวไอเทมของสวมใส่ของอาชีพ Elemental Master สาย LL งบ 130K นะฮะ ก็ต้องบอกว่างบนี้เนี่ยผมเอาไว้ใช้ลงดันต่างๆ แล้วก็ลงดัน Cop นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Cop ชั้น 1 2 3 ลงได้สบายหมดนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะเอาไปลง OGSC อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หรือว่าดันทั่วไปก็ลงสบายทั้งหมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใน EP นี้เนี่ยมี test damage ให้ดูนะครับ แล้วก็มีให้ดูในตัว patch อนาคตที่ rebalance เข้ามามันจะแรงขึ้นอีกนะครับ จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ก่อนจะไปดูกันผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กับช่อง NCC ของเราด้วยนะครับผมไปดูกันฮะ
ติ Ragnarok TH จักรวาลแร็กใหม่เปิดให้เติมแล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไว มีเงินคืนผ่อนได้ 24 ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ของสวมใส่กันก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ของสวมใส่ของอาชีพ Elemental Master สาย Lightning Land นะครับผมงบ 130K เนี่ยใส่ไอเทมอะไรกันบ้างนะครับ อันดับแรกก็มาเริ่มกันที่หมวกกันก่อนเลยแล้วกันนะฮะ หมวกผมใช้เป็น Thanos Magic Hammer LT นะครับผมก็คือตัวนี้นะฮะ แล้วก็เป็นเกรด C บวก12 นะครับผม ส่วน Off เนี่ยนะฮะก็ใช้เป็น Magic Essence Level 3 นะครับ ส่วน Off อีกช่องหนึ่งนะฮะก็จะเป็น G Spell Magic Level 3 นะครับ ตัวนี้ก็ช่วยเพิ่ม damage ของสกิล Lightning Land นะฮะ แล้วก็มี Psychic Wave พ่วงมาด้วยนะครับผม ส่วนช่องการ์ดเนี่ยผมใช้เป็น Shard of Int นะฮะ มีเพื่อนบางท่านถามว่าไอตัวนี้เนี่ยเราออฟอะไรนะครับผมต้องบอกว่ามันไม่ใช่ออฟนะฮะ ไอตัว shard เนี่ยมันก็คือการ์ดนี่แหละ แต่ว่ามันมาในรูปทรงของหินนะครับ รูปทรงหน้าตามันจะคล้ายๆหิน แต่จริงๆแล้วมันก็คือการ์ดแหละ สามารถถอดซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ตามปกตินะครับผม ส่วนหูนะฮะ หูผมใช้เป็น Witching Tree นะครับ ก็ได้ MATK ค่อนข้างเยอะ ได้ Int ด้วยนะครับ มาทำให้เราทำ 530 เนี่ยได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับผม ส่วนปากนะฮะ ก็จะเป็นปากกระดาษนะครับ ต้องบอกว่าปากนี้ดีมากๆนะฮะ ไอตัวปากกระดาษเนี่ยก็บวก MATK 150 อยู่แล้ว ถ้าเกิดเราใส่คู่กับ Shard Int นะครับผม แล้วก็มีโจมทุกเผ่า 15% นะฮะ มันออฟได้ด้วยนะครับผม เมื่อเราออฟเนี่ย 1 ช่องนะฮะ ก็จะได้ MATK 50 นะครับ แล้วก็ MATK 5% นะครับ พอเราออฟ 3 ช่องนะครับผม 3 ช่องก็ได้ MATK 150 นะฮะ แล้วก็ MATK เปอร์เซ็นต์ 15% นะครับ แล้วก็นี้ได้อีก 150 ใช่ไหมที่เราใส่ combo กับ Shard Int ตรงส่วนหมวกนะครับ ต้องบอกว่าใส่ปากมา combo ทีเนี่ย โอ้โห damage พุ่งมากนะครับผม เรามาดูในส่วนเสื้อกันบ้างนะฮะเสื้อผมใช้เป็นเสื้อ 17.2 บ้านๆเลยนะครับผมแล้วก็ออฟเป็น Magic Power Stone นะครับผมตัวนี้ก็ออฟเป็น 2 ช่องนะฮะก็ได้ MATK เปอร์เซ็นต์ไปนะฮะอีกช่องหนึ่งก็ออฟเป็นในส่วนของ Shadow Spell นะครับผมตัวนี้นะฮะก็ได้คูณ damage ทุกธาตุนะครับผมและส่วนการ์ดเนี่ยนะฮะผมก็ใช้เป็นการ์ด Senior Red Paper นะฮะก็สำหรับคนที่อยากจะ save cost นะฮะงบไม่พอที่จะซื้อ NAR นะครับผมก็ใช้เป็น Senior Red Paper แทนได้นะฮะซึ่งบอสในดันเนี่ยก็จะมีพวก Formless ปลาหรือว่า Water อะไรพวกนี้ก็มีนะครับหรือว่า Holy ก็มีเหมือนกันนะครับก็ต้องบอกว่าใช้แทนกันได้เหมือนกันนะครับผมส่วนอาวุธนะฮะอาวุธเนี่ยผมใช้เป็นอาวุธ Thanos นะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของ Thanos AD นะครับผมตัวนี้เนี่ยก็ออฟเป็น Shadow 18% นะฮะ Demon 18% นะครับก็เป็นออฟเกือบสุดนะฮะเรียกว่าออฟ top ก็ยังได้เลยนะครับเป็นเกือบสุดอีก 2% ก็สุดแล้วนะครับผม ส่วนตีบวกเนี่ยตีบวก13แล้วก็เกรด B นะฮะมีเพื่อนๆถามว่าทำไมไม่เกรด A นะครับผมต้องบอกว่าเกรด A เนี่ยค่าใช้จ่ายมันจะสูงขึ้นมาอีกประมาณสัก10,000นะฮะผมก็เลยเลือกเอาเกรด B เนี่ยนะครับแล้วก็ไปตีบวก13แทนนะฮะก็เท่ากับเหมือนเราได้เกรด A มาเหมือนกันนะครับใกล้เคียงกันต้องบอกว่า damage ใกล้เคียงกันไอตัว 13B เนี่ยอาจจะแรงกว่า 12A ด้วยนิดนึงด้วยนะฮะไอตัวนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น 13A เนี่ยก็จะแรงกว่า 13B อยู่แล้วนะครับพอเรามาเทียบคำนวณในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เราต้องเสียไปเนี่ยนะครับผมก็เลยเลือกเป็นบวก 13B นะฮะ damage แรงเหมือนกันนะครับผม ส่วนการ์ดนะฮะก็จะเป็นการ์ดในตัวม้าขาวเวทตัวนี้นะครับ1ใบ แล้วก็ใส่การ์ดอีกใบหนึ่งก็คือการ์ดเทนเดเลียนนะฮะหรือว่าการ์ดม้านิลมังกรนะครับตัวนี้เนี่ยมีคำถามเพื่อนๆสอบถามเข้ามาเยอะเลยว่าเราใส่การ์ดนี้ไปทำไมทำไมมันบวกคินะครับผมแล้วเราใส่ได้อะไรก็ต้องบอกว่าไอ้การ์ดนี้เนี่ยมันมาใส่ combo กับหูนะฮะ เนี่ยไอตัวหู Wishing Tree เมื่อเราใส่การ์ด combo กันเนี่ยนะครับทุกๆการตีบวก1อาวุธนะฮะมันจะเพิ่ม damage ทุกธาตุนะครับผม 2% นะฮะก็เราตีบวกเท่าไหร่ก็คูณไปนะครับก็ต้องบอกว่ามันเยอะมากนะฮะใส่ combo กันนะครับกับไอตัวการ์ดม้านิลมังกรนะฮะส่วนโล่นะครับก็เป็นโล่เพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆนะครับผมในเดือนที่แล้วนะฮะไอตัวโล่ตัวนี้เนี่ยก็เป็นโล่กิมมัว2นะครับผมอัพเป็น LT แล้วก็ขึ้นเกรด A นะฮะตัวนี้เนี่ยเพิ่ม damage ให้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็มันเป็นไฮไลท์เลยคือ มันลด cooldown ของ skill Lightning Land นะฮะมีลด cooldown ของไอตัว skill Conflict ด้วยนะครับก็คือเป็น skill ไอตัวไฟตัวนี้นะครับผมแต่ส่วนใหญ่เราเล่น LL เพราะว่ามันมีของลด cooldown LL นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเราเกรด C ขึ้นไปเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ลด cooldown LL อีก 0.3 นะครับไอตัว 0.3 แรกเนี่ยคือยังไม่ต้องเกรดนะพูดง่ายว่าถ้าเกิดใครจะเล่นแบบว่างบไม่ได้เยอะมากเอาแค่โล่ LT แล้วบวก11เนี่ยก็สามารถเล่นได้แล้วนะก็คือลด 0.3 แล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดเราเกรดก็ลดอีก 0.3 เท่ากับโล่เนี่ยลด 0.6 นะครับผมแล้วถ้าเกิดเราเกรด B ขึ้นมา มันก็จะติดพ็อกด้วยนะครับหรือว่าติด buff โล่นั่นแหละนะฮะได้ SPL นะครับผมบวก 50 แล้วก็ SMATK บวก 10 ด้วยนะฮะก็ต้องบอกว่าไอตัวที่มาช่วย boost damage เราก็ช่วยได้เยอะเลยนะ SPL นะฮะไอตัวนี้ก็ 50 ใช่ไหมนะครับแล้วก็มีจาก buff โล่อีก 50 นะครับแล้วก็ SMATK ก็โหบวกเยอะพูดง่ายว่าดีของดีนะฮะแล้วถ้าเกิดเราเกรด A เนี่ยก็ตีทุกประเภท 20% นะครับแล้วก็ลดตัว cooldown ของ skill เรียกลูกนะครับผมส่วนการ์ดผมใช้เป็น การ์ดแมงทองนะครับผมก็ยังสำคัญอยู่นะสำหรับแมงทองนะครับเรามาต่อกันที่มัฟนะครับผมมัฟเนี่ยผมใช้เป็น มัฟไก่นะฮะหรือว่ามัฟไวท์ไนท์นะครับผมมัฟตัวนี้เนี่ยดีเลยนะครับ MATK อะไรโอ้โหดีจัดนะครับผมก็เป็นมัฟไก่ magic นะมันจะมี magic melee range อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราใส่เป็น magic นะครับ ส่วนออฟเนี่ยนะฮะก็ออฟเป็น Expert Magician Level 5 2 ช่องนะครับผมแล้วก็ออฟเป็นอีกช่องหนึ่งเนี่ยเป็น Spirit of Night Level 7 นะครับก็ได้ทั้ง MATK แล้วก็ได้โจมเผ่า 15% นะครับส่วนการ์ดเนี่ยผมใช้เป็นการ์ดเกาะเอี๊ยะนะครับผมการ์ดเกาะเอี๊ยะเนี่ยหรือว่าการ์ดลูกเต๋าตัวนี้นะฮะมันจะเพิ่ม damage ทางเวทมนต์ของธาตุลม แรงขึ้น 100% นะครับผมต้องบอกว่าแรงขึ้น 100% นี่คือแรงมากนะฮะคือ damage ของไอตัว skill Lightning Land เนี่ยก็แรงอยู่แล้วใช่ไหมมันเป็นธาตุลมนะฮะเพราะเราใส่การ์ดนี้เนี่ยโอ้โหมัน boost damage ได้แรงมากนะฮะเรียกได้ว่าน้องๆเลยนะครับหรือว่าทัดเทียมหรือว่าอาจจะเรียกน้องก็ได้เพราะว่าไอ้เจ้าตัวการ์ดอัปเกรด Sorcerer เนี่ยมันมีค่า stat ด้วยนะครับแต่เรื่อง damage เนี่ยโอ้โหใกล้ๆเคียงกันเลยนะครับ ต้องบอกว่าการ์ดเกาะเอี๊ยะเนี่ยดีมากนะมาปิดโจทย์สำหรับคนงบไม่พอการ์ดอัปเกรดนะฮะแต่ถามว่าการอัปเกรดดีกว่าไหมก็ยังดีกว่านะครับการอัปเกรด Sorcerer เนี่ยมันได้ stat ด้วยทำ530ได้ง่ายนะครับผมแต่ส่วนการ์ดนี้เนี่ย อาจจะทำ530จาก Almighty ใช่ไหมฮะแต่ว่ามันได้ในเรื่องราคาประหยัดกว่าเยอะนะครับผม อ๋อแล้วมีเพื่อนๆบางท่านถามผมมาว่าไอ้ตัวการ์ดตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราใส่เนี่ยเราจะโดนโจมตีแรงขึ้น 30% มันมีวิธีแก้ไหมนะครับวิธีแก้ก็ง่ายๆนะฮะก็คือให้เรากด Energy Code นะครับเนี่ยก็คือตัวนี้นะฮะ skill นี้ Energy Code นะครับไอตัว Energy Code เนี่ยนะฮะถ้าเกิดเรา รักษา SP ไว้อยู่ไม่เกิน 81% นะฮะ100ถึง 81% น่ะพูดง่ายนะครับ มันก็จะลดความเสียหาย 30% ก็คือลด damage ก็คือมันมาชดเชยกันได้พูดง่ายๆนะครับในส่วนของการ์ดเกาะเอียะก็เลยไม่มีปัญหาอะไรนะฮะทำให้เราเล่นได้สะดวกขึ้นเล่นได้สบายขึ้นนะครับเราก็จะไม่ได้โดนโจมตีแรงขึ้นอะไรนะครับเพราะว่าเรามีไอตัว Energy Code มาช่วยนะครับ ส่วนรองเท้านะฮะก็จะเป็นรองเท้า Thanos ตัวนี้นะครับผมจากกิจกรรม Battle Pass นะฮะรองเท้า Thanos Magic เนี่ยก็ผมเกรดไว้ B นะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดเนี่ยที่คิดว่าจะเล่น LL นะฮะผมก็แนะนำให้ ไปทำรองเท้าธานอสไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวไอตัวกิจกรรม Battle Pass เนี่ยมันจะออกไปแล้วนะครับรู้สึกว่าจะออกไปถ้าจำไม่ผิดน่าจะวันที่27นะครับผมตอนนี้ก็ยังมีเวลาทำอยู่ก็ไปทำได้นะฮะ ไอตัวรองเท้าธานอสเนี่ยก็จะลด fix 0.5 นะครับผมแล้วถ้าเกิดเราใส่ combo กับไอตัวอาวุธธานอสนะครับก็คืออาวุธธานอสตัวนี้นะฮะ มันจะลด cooldown ของ skill Lightning Land ลง1วินะครับผมโอ้โห คือดีมากนะฮะก็คือพูดง่ายว่าไอตัวรองเท้ากับอาวุธเนี่ยมันลด1วินะครับส่วนโล่ถ้าเกิดเกรด C ขึ้นไปเนี่ยจะลด 0.6 นะครับ เท่ากับไอตัวลด cooldown ของเราเนี่ย 1.6 นะครับผมส่วน skill เนี่ยมันมี2เท่ากับมันจะเหลือ 0.4 นะครับก็ทำให้เรารัวได้แล้วนะครับผมก็เรียกว่ารัวได้ในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับผม โอเคนะฮะก็ต้องบอกว่ารองเท้าธานอสนี่ค่อนข้างที่สำคัญถ้าเกิดใครจะทำ LL เนี่ยก็ต้องรีบไปทำนะครับสำหรับ Battle Pass ส่วนออฟเนี่ยผมออฟเป็น Expert Medical นะครับผมแล้วก็อีกช่องเนี่ยนะฮะก็เป็น Thanos นะครับผมตัวนี้ก็มาช่วยเพิ่ม damage ของ LL นะครับส่วนการ์ดเนี่ยก็ใช้เป็น Foreign Bishop นะครับต้องบอกว่าเป็นการ์ดที่ดีมากๆนะฮะถึงเราจะเสีย SP ไป 50% นะครับแต่สิ่งที่ได้มาคือมันคุ้มค่านะฮะได้ MATK 10% นะครับแล้วก็โจมกึ่งมนุษย์ต้องเน้นเลยว่ากึ่งมนุษย์ใน COP นะครับไม่ว่าจะเป็นชั้น 1 2 3 เนี่ยโอ้โหบอสเพียบเลยที่เป็นกึ่งมนุษย์นะฮะมันเลยทำให้เราสามารถไปล่าบอสใน COP ได้สบายขึ้นมากๆนะครับผมสำหรับการ์ดใบนี้นะฮะ ส่วนประดับนะครับผมประดับก็ใช้เป็นเซต Memento Mind นะครับอีกข้างก็เป็น Memento Memory นะครับผมตัวนี้ใช่ไหมฮะ Memento Memory เนี่ยนะครับผมก็ใส่กับ Evila นะครับผมตัวนี้เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นประดับ combo กับอาวุธนะครับก็จะเพิ่ม damage อะไรพวกนี้นะฮะ ส่วนอีกข้างหนึ่งนะครับก็เป็น Memento Mind เนี่ยมันจะ combo กับหมวกนะครับผมเนี่ยหมวก Thanos LT ก็จะเพิ่ม damage ขึ้นไปนะฮะแล้วก็ใส่การ์ด Evila นะครับเหมือนกันนะฮะเมื่อกี้ลืมบอกไปว่า Evila บวกอะไรนะฮะ Evila เนี่ยก็จะเหมือนคล้ายๆเกาะเอียะแหละเกาะเอียะบวก 100% แต่ Evila บวก 20 นะฮะเราใส่2ข้างก็เป็น 40 นะครับผมก็ช่วย boost damage ของ Lightning Land ได้เยอะเลยเพราะว่า Lightning Land เป็นสายลมนะครับเรามาดูในส่วนของฝั่ง Costume Shadow กันบ้างนะฮะ Costume Shadow ผมใส่อะไรบ้างนะครับ Costume หมวกเนี่ยผมออฟเป็น Magic Power Stone นะครับตัวนี้ก็ได้โจมตีทุกธาตุนะครับผมโอ้โหแล้วต้องบอกว่าเราได้โจมตีทุกธาตุแรงด้วยนะฮะส่วนตานะครับก็เป็น Magic Power Stone นะครับส่วนปากนะฮะเป็น Magic Power Stone นะครับปีกเนี่ยของผมใช้เป็นล็อบนะครับผมล็อบมินิมอลนะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็ ออฟเป็นในตัว Fix 0.5 นะครับผมทำไมเราถึงออฟ Fix 0.5 นะฮะเพราะว่าสกิล LL เนี่ยมันมี Fix 1.5 นะครับของผมทำ Fix จากปีก 0.5 นะครับรองเท้า 0.5 บวก 0.5 ก็กลายเป็น 1.5 นะครับผมแล้วก็ทำ 530 ก็คือ Light Lord ได้แล้วนะครับส่วนลด cooldown ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือรองเท้าอาวุธ แล้วก็โล่นะฮะก็ทำให้ 1 นะครับผมเคลียร์เงื่อนไข Fix จบนะฮะ2นะครับผม cooldown เหลือน้อยทำให้เรารัวได้นะฮะ3 Light Lord เพราะว่าเราทำ530นะครับก็ครบจบเสร็จสรรพเล่นสบายนะครับผมเอาโอเคนะฮะเราก็มาต่อกันที่เสื้อนะครับ เสื้อ Shadow เนี่ยใช้เป็น Full Tem นะครับผม Full Tem ตัวนี้เนี่ย combo กับรองเท้าก็คือเจาะร้อยนะครับเจาะร้อยนี่สำคัญมากนะเวลาเราไปฟาร์ม COP หรือ OG HC อะไรพวกนี้นะฮะเจาะร้อยสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆต้องใส่ด้วยนะครับ Full Tem นะฮะส่วนมือเนี่ยเป็น History นะครับผมตัวนี้ก็เพิ่ม MATK ไปนะฮะ แล้วก็ทำให้เราเดินไวตลอดเวลาเนี่ยมีสกิล AGI ตลอดเวลานะครับเราไม่ต้อง AB ก็ได้ถ้าเกิดเวลาเราไปฟาร์มเนี่ยมีมือนี้ก็คือเดินไวตลอดนะครับได้ทั้ง MATK นะครับได้ Def ได้ฟรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องบอกว่าดีมากๆนะฮะ ส่วนประดับนะครับผมก็เป็นประดับเซต Almighty นะครับผมเนี่ย Almighty 2 ข้างนะฮะ Almighty เนี่ยก็มา ทำให้เราทำ Light Lord ได้ง่ายก็คือ530นั่นแหละนะครับผม โอเคของสวมใส่ตามนี้นะครับผมส่วน status ตามนี้นะฮะก็อัพตามนี้เลย Dex 125 Int 125นะฮะทำ530ได้ง่ายนะครับ ส่วน Vit เนี่ย Vit 100ก็เลือดเยอะนะครับผมแล้วก็การสถานะนะฮะต่อด้วย AG 100นะครับแล้วก็ Strength 38นะฮะตัวนี้เอาไว้แบกน้ำหนักนะครับส่วน Luck เนี่ยนะฮะก็อัพที่61 point เราก็จะเหลือ0พอดีนะครับอันนี้ทำไมถึงอัพ Luck มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามาเยอะนะฮะก็ไว้กันสถานะนะครับแล้วก็ทุกๆ3 Luck เนี่ยมันได้ MATK ด้วยนะครับผม ส่วนไอตัวตอนเป็นคลาส4อัพอะไรบ้างนะครับก็นี่ตามนี้เลยฮะ อัพ SPL 100 แล้วก็ต่อด้วย Con 97 ตอนนี้เลเวลผมมันยังไม่ถึงนะฮะก็ได้ 8N ไปก่อนนะครับ ส่วนสกิลนะฮะสกิลอัพไงบ้างนะครับสกิลคลาสแรกอัพตามนี้เลยนะครับก็ช่วงแรกๆเราใช้สกิล Fireball เก็บเวลนะฮะ พอเป็น High Class นะครับผม High Class เนี่ยก็อัพตามนี้ได้เลยเราใช้สกิล Heaven Dive เก็บเวลนะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆสายงบน้อยเนี่ยเพื่อนๆก็ไป เช่าชุด Eden มาได้มันเพิ่ม damage ของสกิล Heaven Dive นะครับผมก็ทำให้เราเก็บเลเวลสบายขึ้นนะฮะ ส่วนตอนเป็นคลาส3ก็อัพตามนี้เลยนะครับวนสกิลเล่นด้วยการใช้ Psychic Diamond Dust นะครับผม Killing Cloud Earth Grave นะครับในการเก็บเลเวลนะฮะ วนสกิลไปก็ปิดมอนไวขึ้นนะครับผมส่วนคลาส 4นะฮะก็อัพตามนี้ได้เลยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะอัพไปตัวลูกไฟเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะผมอาจจะลดไอตัวนี้1อันนะครับลดไอตัว Elemental Spirit Mastery เนี่ยลดให้มันเหลือ4แล้วก็มาเพิ่มลูกไฟสักอันหนึ่งนะครับเพราะรู้สึกว่าลูกไฟน่าจะได้ใช้ด้วยนะครับส่วนใน EP นี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เจาะลึกรายละเอียดของสกิลต่างๆอะไรมากนะฮะว่า skill นี้ทำยังไง อันนี้ต้องใช้ยังไงอะไรอย่างงี้นะครับผม เพราะว่าใน EP นี้เนี่ยเป็นแนะนำของสวมใส่แล้วก็ test damage นะครับ เอาเป็นว่าเพื่อนๆก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับผม อ่ะโอเคนะฮะ พอเรารู้ของสวมใส่ status skill นะครับ เรามาลอง test damage กันนะฮะ อันดับแรกเนี่ยต้องทำ530 ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมกดไอตัว Almighty กดอันนี้แล้วกันนะครับ ก็ลอง test damage แบบมีแค่นี้ก่อนนะครับผม test damage กับตัว เอาเป็นตัว neutral ก็ได้นะฮะเดี๋ยวลอง test damage นะครับ test damage เรายิงอยู่ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเกิดจะติด proc นะฮะ หรือว่าติด buff โล่ก็ 150M นะครับ โอ้โห แรงมากเลยใช่ไหมฮะ อันนี้ยังไม่ได้เรียกลูกยังไม่ได้ buff เบิร์บอะไรนะครับเอาโอเคอันนี้ก็คือมีแค่ Almighty ใช่ไหมนะครับ แล้วก็มี Pocky นะฮะ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเริ่ม buff บ้างนะครับผมกด buff ไอตัว SPL นะฮะ กดไอตัวนี้หน่อยนะครับผม กด buff Blue Herb นะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวกดใบ AB หน่อยไหมนะครับ กดใบ AB อ๋อลืมถอดโล่ กดใบ AB นะครับผม ใส่โล่ไปนะฮะ แล้วก็กดไอตัว Laser Energy Drink นะครับที่เราได้จากกล่องนะฮะ กดไอตัว Laser Coffee ด้วยนะครับ กดประมาณนี้นะฮะ ลอง damage ซิกลายเป็นเท่าไหร่นะครับ กลายเป็น 180 แล้วนะครับ175 180 นะฮะ จากเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับผม ตอนแรกเราเท่าไหร่นะ 140 150 ใช่ไหมฮะ ก็ขึ้นมาอีก 20 ล้านนะครับผม โอ้โฮ เสาหายเลยนะฮะ เดี๋ยวเราเรียกลูกหน่อยนะครับผม ต้องเดินออกไปก่อนไหม เสามันหายนะฮะ เดินออกไปปุ๊บกลับมานะครับผม เสากลับมาแล้ว เรียกลูกหน่อยนะฮะ ปึ๊บ เรียกลูกมาปุ๊บนะฮะ ดู damage นะครับ โอ้โฮ 300 กว่า พอลูกมาแล้ว damage โคตรแรงนะครับผม ไงฮะ 300 กว่าอย่างแรงนะครับผม ไม่ติดประมาณ 200 แล้วนะฮะ ติด proc โอ้โฮ 340 นะฮะ โอเค แล้วคราวนี้เดี๋ยวผมลองดูแบบอันนี้หน่อยนะครับผม ลองแบบว่าไอ้ตัวกด Mine หน่อยนะครับ กด Amp อะ Magic Amp นะฮะ เท่าไหร่นะครับ โอ้โฮ เปิดด้วย 200 กว่านะฮะ เดี๋ยวรอมันติด proc ก่อน โอ้โฮ 400 กว่า 400 กว่านะฮะ โอ้โฮ แรงมาก เดี๋ยวผมลองวางพื้น แล้วลองลง Insignia หน่อยนะครับผม Insignia น้ำ เท่าไหร่นะฮะ ปิดเอฟเฟกต์ก่อนมองไม่เห็น โอ้โฮ 400 นี่ยังไม่ติด proc นะ ติดแล้ว อุ๊ย 700 นะครับผม damage แรงมากนะฮะ โอ้โฮ อันนี้นี่คือ buff เรา อันนี้กดเสร็จสรรพหมดแล้วเนาะนะครับ ยังไม่ได้กดอันนี้อีกสักอันหนึ่ง กดอีกสักอันหนึ่งนะฮะ ไหนดูซิ ติดพอเท่าไหร่นะฮะโอ้โฮ700กว่านะครับผม แรงมากนะฮะต้องบอกว่าแรงสุดๆนะครับผม ในตัวของสวมใส่เซตนี้นะฮะเดี๋ยวผมลองวิ่งยิงทุกธาตุเลยนะครับ ลองดูซินะฮะ เดี๋ยวผมปิดของสวมใส่ก่อนนะ ให้เห็น damage นะฮะ โอ้โฮยิงทุกเสาเพื่อนๆดูนะครับผมแรงขนาดไหนนะฮะแรงมากนะครับ เดี๋ยวใน EP นี้มีไป test ไอ้ตัว COP ด้วยนะครับแล้วก็ไปลง OGHC ให้ดูด้วยนะฮะเดี๋ยวขึ้นไปลอง test damage โซนด้านบนหน่อยสินะครับ damage โซนเอ้ยผมลืมนะฮะ ลืมกด Shield Spell ด้วยนะเนี่ยนะครับผมจริงๆมันมี Shield Spell ด้วย ถ้าเกิดกด Shield Spell damage เท่าไหร่อะนะครับ เดี๋ยวไปลองใหม่อีกรอบนะครับสักครู่หนึ่งนะฮะ ลืมกด Shield Spell นะครับ ลง Insignia กด Shield Spell แล้วก็ Amp นะครับผม เท่าไหร่นะฮะโอ้โฮ800 Shield Spell ตอนแรกมัน700กว่าใช่ไหม800กว่านะครับผมแรงจัดนะฮะแรงมาก อ่ะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวขึ้นไปดู damage ด้านบนหน่อยนะฮะ เหมือนกันนะครับเหมือนกันไหม400กว่า โอ้โฮต้องบอกว่าแรงจัดนะครับ ติดพ็อก โอ้โฮ อ่ะโอเคนะฮะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูภาพบรรยากาศนะครับผมใน OGHC ก่อนแล้วกันนะฮะ OGHC ผมเนี่ยเลเวลอาจจะไม่สูงนะครับแต่ให้ดู damage ว่ามันประมาณนี้แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวพาไปดู COP ด้วยนะครับผมโอเคนะฮะเราก็มาถึง OGHC แล้วนะครับเดี๋ยวมาลอง damage กันนะฮะ OGHC ตัวนี้เนี่ยของผมมันเลเวล2นะครับก็อยากให้ดู damage แล้วกันนะฮะมันไม่ได้มีตัวเลเวลสูงนะครับ ประมาณนี้นะครับผมปึ๊บ โอ้โฮเป็นไงครับเพื่อนๆโอ้โฮเมื่อกี้ยังไม่ทันติดพ็อกเลยมั้งเนี่ยนะครับยังไม่ทันติด buff โล่นะครับ300กว่าล้านนะครับก็คือละลายนะครับ บอกได้เลยว่าละลายเลยนะครับสำหรับ OGHC นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ COP นะครับ โอเคก่อนที่ผมจะพาเพื่อนๆไปลุย COP นะฮะไม่ว่าจะเป็นชั้น1 2 3นะครับไป test damage ให้ดูนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Rebalance Skill ก่อนที่กำลังจะเข้ามาวันที่27นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมมีให้ดูตารางของ DPS ของผมด้วยว่าตอนนี้ของสวมใส่งบ 130K เนี่ย DPS เท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะเมื่อตอนช่วงต้นคลิปที่แนะนำของสวมใส่ก็ลืมเลยนะครับเพิ่งนึกออกนะฮะโอเค ก็ Rebalance Skill เนี่ยนะฮะที่กำลังจะเข้าเนี่ยก็จะเป็น patch นี้นะครับที่จะเข้าในวันที่ 27 นี้นะครับผม มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามาว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยทำของ Lightning Land นะครับเราสามารถเล่นยาวๆได้ไหมต้องบอกว่าเล่นยาวๆได้เลยแบบยาวมากนะครับผม damage เนี่ย ยังแรงแล้วแรงแบบแรงยาวๆเลยนะครับผมอ่ะ patch ที่จะ rebalance วันที่ 27 นะครับในส่วนของ Lightning Land เนี่ยก็จะแรงขึ้นมานี่นะฮะจาก 2,000% ตอนนี้ที่เราเล่นอยู่ณปัจจุบันนะครับณวันที่ 17 เนี่ย ก็คือถ้าเกิดเรายิงปกติเนี่ยนะฮะแรงขึ้น 2,000% ถ้าเกิดเรียกลูกมาก็แรงขึ้น 4,000 ในวันที่ 27 เนี่ยจะเปลี่ยนมาเป็น 3,750% นะครับผม แล้วถ้าเกิดเราเรียกลูกเนี่ยก็จะแรงเป็น 5,750% นะฮะ แรงขึ้นมาเท่าไหร่นะครับจาก 4,000 เป็น 5,750 ก็แรงขึ้นอีก 1,750% ใช่ไหมฮะถ้าเกิดตีเป็นเปอร์เซ็นต์ damage ก็น่าจะประมาณเกือบๆ 100% ไหมประมาณนั้นนะครับผมต้องบอกว่าแรงมากนะฮะในวันที่ 27 นี้เนี่ยไอตัว skill Lightning Land ว่าแรงแล้วใช่ไหมฮะ เพื่อนๆต้องบอกว่ามันยังแรงได้อีกนะครับผมใน rebalance ใน patch ถัดไปนะฮะ ก็จะเป็น rebalance ครั้งที่ 2 ใช่ไหมแล้ว 3 แล้วก็ 4 นะครับรู้สึกว่า rebalance ครั้งที่ 4 นะฮะ ไอตัว rebalance ครั้งที่ 4 เนี่ยนะครับผมมันจะแรงขึ้นอีกนะฮะ คือมันแรงแบบอย่างต่อเนื่องแรงไม่พอลด cooldown อีกนะครับ อ่ะเรามาดูในส่วนของ patch ที่จะ rebalance อีกอันนี้คือ patch ในอนาคตอีก1 patch นะครับผม ใน patch อนาคตอีก1 patch ที่ rebalance มาเนี่ยนะฮะอันดับแรกเลยคือต่อไปเนี่ยเราจะสามารถเรียกลูกได้ไวขึ้นนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเวลาเราเรียกลูกเนี่ยมันจะติด cooldown ใช่ไหมฮะก็ประมาณสัก15นาทีเรียกครั้งหนึ่งนะครับแล้วลูกก็อยู่25นาทีนะครับในอนาคตเนี่ยนะฮะเราจะเรียกได้ทุก1นาทีนะครับผมพูดง่ายว่าเรียกมา1นาทีปุ๊บลูกตายปั๊บปั๊บแป๊บเดียวเราก็เรียกได้แล้วนะครับอันนี้คือเรียกได้ไวขึ้นมากนะครับ แค่ตอนนั้นยังไม่พอนะฮะในอนาคตเนี่ย damage มันยัง buff ขึ้นอีกนะครับผมโอ้โห buff จาก 3,750% เป็น 6,200 นะครับผมแล้วถ้าเกิดเรียกลูกเนี่ยจาก 5,750 เป็น 7,200 นะครับเพียงแค่เท่านั้นยังไม่พอนะฮะเขาเรียกว่าเรียกลูกไว cooldown ก็ลดลงน้อยรัวขึ้นนะฮะแถม damage ก็แรงขึ้นมหาศาลนะครับ พูดง่ายว่าใครทำของ skill Lightning Land เนี่ยนะฮะเล่นได้ยาวๆเลยนะครับแล้วทีนี้เนี่ยมาดูตารางของผมหน่อยว่าของสวมใส่ของผมตอนนี้ DPS เท่าไหร่นะฮะของสวมใส่ของผมณปัจจุบันนะครับที่ผมแนะนำช่วงต้นคลิปเนี่ยก็คือตรงเป๊ะเลยนะ ของตรงเป๊ะเลยนะฮะตอนนี้ถ้าเกิดตีฮิมิเมสนะครับผมโอ้โห DPS 15,000 ล้านนะครับผม ต้องบอกว่า DPS สูงปี๊ดเลยนะครับ 15,000 ล้านนะฮะแต่ถ้าเกิดตี Phantom Himimesh เนี่ยที่มันแรงเพราะว่ามันมี Foreign Bishop แล้วก็มี Senior Red Pepper นะฮะ Senior ตี Holy Foreign ตี Angel นะครับไอตัวนี้มันเป็น Holy แล้วก็ Angel มันเลยแรงนะครับแล้วถ้าเกิดเราดูในส่วนของ เป็น Amdarius ล่ะนะครับ Amdarius 10 ล้าน DPS นะฮะโอ้โห นี่ขนาดตีไม่ตรงนะฮะมีคาถาที่ตรงอย่างเดียวที่เป็น Demon กับ Shadow นะครับ แล้วถ้าเกิดใน patch อนาคตล่ะนะฮะมันจะมีบอสมาใหม่นะครับ ไอตัวบอสตัว บีทาจูดนะครับผม โอ้โหบีทาจูดนะฮะ 4,000 ล้านนะครับผม บีทาจูดนี่ออร่าเขียวนะฮะ เราตี 4,000 ล้านต่อวินะครับผมนี่ยังไม่รวม rebalance อันนี้คือยังไม่ rebalance นะ damage ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะฮะ DPS ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยยังไม่ re นะ เดี๋ยวจะ rebalance วันที่ 27 นี้ แล้วในอนาคตก็จะแรงขึ้นอีกนะฮะ 27 นี้ก็แรง ในอนาคตก็แรงแบบแรงสุดๆนะครับผมต้องบอกว่า ทำ LL นี่คืออนาคตไกลเลยนะครับผมอันนี้คือ Beetlejuice นะฮะ แล้วก็ไอตัว 15M ตัวเนี้ยนะฮะ 15 ล้าน DPS เนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ rebalance นะ rebalance ก็น่าจะไปไกลกว่านี้นะครับผมไอตัวนี้ก็ยังไม่ rebalance ที่ผมเปิดให้ดูนะฮะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดู damage นะครับผมใน COP กันต่อเลยแล้วกันนะครับผม COP ชั้น 1 2 3 นะฮะ โอเคนะฮะก่อนเราจะเข้า COP นะครับเราก็ต้อง buff จัดเต็มนะครับผม COP นี่คือต้อง buff แบบว่า full เลยนะฮะ full เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็กดยา buff ในดันด้วยนะฮะ กดเด้งเลือดนะครับผมแล้วก็ กด Shield Spell นะครับ Shield Spell ปึ๊บนะฮะแล้วก็กดยาเลเซอร์นะครับผมอันนี้นะฮะ กดให้ครบนะครับผม ใน COP นี่ต้องจัดหนักจัดเต็มนะฮะ เดี๋ยวผมถอดโล่ออกก่อนนะครับแล้วก็เอาบี buff ด้วยนะฮะ บี buff เพิ่มเจาะเวทนะครับผม AB ให้พร้อมนะฮะ เดี๋ยวผมไปลองทุกชั้นให้เพื่อนๆดูเลยนะครับชั้น 1 2 3 นะฮะลองให้หมดนะครับ แล้วก็เอาตั๋วฟรีก่อนตั๋วฟรีรายวันนะฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ชั้น 1 ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราลองทุกชั้นเลยให้เพื่อนๆได้ดูว่าเอ๊ะ damage มันประมาณเท่าไหร่นะครับผม มาถึงชั้น 1ปุ๊บนะฮะเป็นไงบ้างอย่าติดแมงดาโกล่านะ <chuckles> ให้ดู damage นะฮะประมาณนี้นะครับผม ปึ๊บ โอ้โฮคือต้องบอกว่านี่นะฮะถล่มเลยนะครับ ถล่มบอส ยิงแบบถล่มทลายนะฮะ นี่ damage ประมาณนี้นะครับผม หมดดงเขาเรียกว่าหมดดงนะฮะ เก็บขยะหน่อยนะครับ ชั้น 1 ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูชั้น 2 นะฮะแต่เดี๋ยวขอเก็บขยะก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผม เนี่ยมันเคลียร์ไวมากนะฮะ เดี๋ยวไปดูต่อกันที่ชั้น 2 นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ชั้น 2 นะฮะไปเลย Let's go นะครับผม ไม่รู้มอนจะเยอะหรือเปล่านะฮะ เป็นยังไงบ้างอุ๊ยเจอตัวสะท้อนเลยมาอันแรกนะครับ เดี๋ยวให้ดู damage นะครับผมมีเป็นดงไหมนะฮะ ไปทรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม โอ้โฮธานาอุ๊ยเจอธานาเคดีเหมือนกัน2รอบ ธนาเคดีออกมาเหมือนกัน2รอบเฉย ไปมีตัวอื่นบ้างไหมนะฮะ โอเคเอ๊ะทำไมมันมีแต่ธานาเจอตัวนี้นะฮะ Warren Bishop นะครับผม ธานาเยอะมาก โอเค KD เก็บดอกด้วยนะฮะ ปึ๊บ หุ่นยนต์ เฮ้ยตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ ตรงนี้ไปบุกทะลวงฟันนะฮะโอ้โฮเพียบเบอร์ซีบับนะครับผม เสานะฮะโอ้โฮเพียบเลย อื้อฮือตรงนี้เพียบนะครับผมแย้ลุยให้หมดนะครับผมโอ้โฮ เซซิลนะครับผมไปนะฮะ เรียบร้อยนะครับโดน Mandagora นะฮะโอเคก็สำหรับชั้น2ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวไปต่อที่ชั้น3นะครับโอเคเราไปต่อที่ชั้น3นะฮะชั้น3เนี่ยเป็นชั้นที่ผมฟาร์มประจำนะครับแล้วก็ ใน COP รอบนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่ก็ฟาร์มชั้น3กันนะฮะเพราะว่ามันได้ดอกใหญ่นะครับดอกใหญ่มันราคาสูงนะฮะนี่ก็ damage ประมาณนี้นะครับผมโอ้โฮ ปิดมอนไวเล่นสบายนะครับผมนี่นะฮะ ฟาร์มสบายนะครับโอ้โฮบอสเยอะนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดของแป๊บหนึ่งนะฮะเพื่อนๆมองไม่เห็นบอสฝั่งซ้ายนะครับประมาณนี้โอ้โฮบอสหน้าเต็มหน้าทางเข้าเลยนะครับผมแต่ผมไม่ได้กดกัมนะอันนี้มา ฟาร์มให้ดูแบบว่าเป็น guideline เฉยๆนะครับอ้าวโอ้โฮลูกน้องตายนะครับผม โดนเอิร์ธลูกน้องตายนะครับแต่ก็ยังฟาร์มได้อยู่นะครับ เจออีกนะครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนนะครับโอเค อันนี้คือ damage ที่ลูกน้องตายแล้วนะก็ยังแรงอยู่นะครับโอเคหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับก่อนจะจากกันไปผมฝากเพื่อนกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NCC ของเราด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ